นี่ วิธีเด็กตกปลา แบบไม่ง้อเหยื่อปลอม
อย่าให้เสียชื่ออาจารย์
นี่เดี๋ยวดูผลงาน ใช่ปะเนี่ยในถุงนี้ป่ะ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเอาไปไว้บ้านแล้ว
จะช่วยได้ไปสามตัว
ได้สามตัวแล้วนะโอ้โหนี่มีของดีนี่หว่า นะฮะหลังนี้ นี่พกประหลัดขิกด้วยไง โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วโบ๊ะ เดี๋ยวดูดิ ได้ไหม
โอ้ย
ทุนมันลึกไปเปล่าแต่กำลังดีป่ะ ปลามันไปหมดแล้วเรามายืนดู
มันไม่ไปหรอกมันไม่กินไผ่เขียวว่ะ
โบ๊ะ